หนึ่งอาทิตย์ก็ต้นแรดิชก็งอกแล้วจ้ะ แต่ว่ารู้สึกหน้าหนาวอากาศมันจะ อัตราการงอกจะช้าแน่ แล้วก็ใบก็จะออกสีเหลืองๆแน่บ่เขียว เดี๋ยวให้มี ใบขึ้นมาใบ เลี้ยงขึ้นมาจักแข็งแรงกว่านี้เดี๋ยวนัทจะพามาถอนแยกต้นกล้าจ้ะ ค่ะแรดิชก็ ใบ เลี้ยงกำลังแตกเดี๋ยวนี้เฮาสิมื้อนี้นัทสิพามาถอนแยกต้นกล้าจ้ะปลูกในถาดเพาะไว้ สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยแล้วก็ บ่มี ที่ปลูก แต่อยากปลูกผักเนาะนัทสิพามีแนะนำวิธีการปลูกแบบ ใส่ถาดเพาะ ปลูกลงในหลุมถาดเพาะเลยจ้ะนี่คือหลุมถาดเพาะที่นัทเตรียมดินใส่ ดินหมักที่นัทหมักไว้เนาะ แต่ขออธิบายนิดหน่อยนะคะว่าดินที่จะเอามาปลูกแรดิชนี่ต้องเป็นดินที่ละเอียดแล้วก็บ่มี เศษหินเศษ ไม้ที่แข็งเกินไปนะคะเพราะว่าถ้าเกิดมีเศษหินเยอะเกินไปเดี๋ยวหัวแรดิชมันจะแตกจ้ะ ก็ เอาหลุม แค่นี้พอนะคะปลูกสำหรับกินในบ้านเจ้าของเองหรือว่าปลูกไว้ประดับก็ได้จ้ะ ต้นกล้าก็ งอกทุกต้นอีหลีจ้ะดูรากเขายาวมากเลยค่ะ นี่ต้องแยกนะคะถ้าบ่ฟ้าวแยกเดี๋ยวแรดิชจะบ่ลงหัวจ้ะ รากยาวมากเดี๋ยวเราสิเอาไปลงถาดหลุมจ้ะนัทจะแบ่งออก เหลือต้น นี่ไว้ในนี่แค่ หนึ่งต้นจ้ะ รากยาวมากเลยค่ะ รากสุดยอดเลย เอาไว้ในถาดหนึ่ง หลุม เดี๋ยวเราก็เอาลงถาดที่เตรียม ดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ยังบ่ได้ ช่วงแรกๆยังบ่ทันได้เพิ่มปุ๋ยหรืออะไรนะคะเพราะว่าในดินหมักนี่มี สารอาหารครบแล้วนัทจะบ่ลง ในระหว่างที่นัทลง เพาะ อาทิตย์แรกนัทจะบ่เริ่มใส่ปุ๋ยอิหยังนะคะ รู้สึกว่าใบเขียวใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราบ่แยก บ่มีธาตุอาหารอยู่ในดินบ่พอแล้ว ก็เลยบ่ใหญ่ เพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งแยกค่ะ แรดิชนี่จะชอบ ดินที่แบบ ดินร่วนปนทรายแล้วก็เพิ่มปุ๋ยคอกผสมลงไปจ้ะ แล้วก็ดินอย่าให้มันเหนียวหลาย แล้วก็ที่สำคัญอย่าให้มีเศษหินเศษแข็งแข็งที่เฮ็ดให้แรดิชแตกหัวได้ค่ะ เวลาลงหัว นัดก็เพาะช่วงหน้าหนาวนะนี่ เพาะไว้ในบ้านเอา อาศัยว่าใช้แสงไฟในบ้านเอา แรดิชงอกเร็วเลยค่ะ แค่3มื้อก็งอกแล้ว แต่ว่าเจริญเติบโตก็จะช้าแหน่ โอ้โฮ นับถอนออกมานี่เป๊ะเลยค่ะ ทั้งหมดนี่เหลือนี่ก็ต้องแบ่งให้หมดเด้อนี่ แบ่งใส่ถาดเพาะไว้ เพราะว่าหน้าหนาวเราปลูกลงแปลงหรือปลูกอะไรบ่ได้ แล้วก็นัดจะเฮ็ดคลิปนี้สำหรับFC ที่บ่มีพื้นที่หรืออยู่ในคอนโดในเมืองเนาะ อยากปลูกแรดิช นัดก็เลยสิพาเฮ็ดจ้ะ โอเค นัดปลูกลงไปทั้งหมดถาดเพาะนี่ทั้งหมดได้18ต้นนะคะ ก็ถือระดับก็ถือว่าโอเคอยู่จ้ะ เพราะเดี๋ยวนัดต้องไปแบ่งใส่อีกเนาะ หลังจากนั้นเรามารดน้ำกันจ้ะ เริ่มมีใบผลัดใบขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ใบนั่นก็สิเริ่มตายไป เดี๋ยวเขาก็ถอดใบขึ้นมาอีกจ้ะ ค่ะ วิธีการดูแลต้นแรดิชเนาะ ส่วนมากถ้าเราปลูกในถาดเพาะมันก็จิทำให้ดินแบบว่าบ่อุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเราจะพรวนดินจ้ะ สังเกตได้ง่ายว่าบางต้นจะบ่โตเท่าหมู่ แล้วก็บางต้นนี่งามกว่าหมู่ บางต้นอาจจะลงหัวแล้วเรียบร้อย นี่คือการปลูกแรดิชแบบนี้เนาะ เพราะว่ามันบางต้นก็อาจจะ ได้รับดินที่บ่เพียงพอหรือดินแข็งเกินไปนัทคิดว่านะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องพรวนดินค่ะ นัทจะพาพรวนดินตลอดนะ ทุกอาทิตย์ที่เราสังเกตได้ว่าดินเริ่มจะแข็งแล้วก็แน่นเกินไป ก็พยายามเพาะอย่าให้โดนรากของแรดิชนะคะ เราก็สิเซาะๆเอาประมาณขอบๆของ ถาด ก็พอ แล้วก็ นี่นัทจะใช้ ปุ๋ยธรรมชาติอันนี้ค่ะ คือปุ๋ยกระดูกปลา กระดูกปลาที่นัทซื้อในร้านซูเปอร์มาร์เก็ต อันนี้ทำมาจาก ธรรมชาติแท้ 100% ค่ะ ใช้อันนี้ รับรองได้ผลดีมากเลย อาจจะใช้ทุกพืชผักดอกไม้ทุกชนิดค่ะ ดอกกุหลาบนัทก็ใช้แล้วก็ ปลูกแรดิชแล้วก็ผักทุกชนิดนัทจะใช้แบบนี้หมด ผง ก็เพียงแค่ว่าเราโรย ไปข้างๆของ อย่าพยายาม ติดก็ได้ค่ะบ่มีปัญหา เพราะว่าเขาบ่ได้ใช้เป็นสารเคมีเนาะ แล้วก็ ที่สำคัญเราใช้ปุ๋ยกระดูกปลา เราจะต้องพรวนดินไปพร้อมจ้ะ เพราะว่าให้ปุ๋ยกระดูกปลาผสมไปในเนื้อดินได้เท่าใดแฮ่งดีค่ะ เพราะฉะนั้นผักเราก็สิงามค่ะ ใบก็จะเขียวขึ้น แล้วก็ สมบูรณ์ค่ะ โตเร็ว ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเร็ว หรือผู้ใดบ่มีก็ใช้ปุ๋ยคอก ปกติได้ค่ะ ปุ๋ยคอกที่ เรา หาได้ตามที่เราถนัดเนาะ บ่จำเป็นต้องเป็นกับปุ๋ยกระดูกปลาแบบนัทก็ได้ แต่ว่าให้เป็น ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเคมีแล้วแต่ผู้ถนัดจะใช้แบบใดนะ นัทก็บ่ได้กำหนดจำกัดแค่ยกตัวอย่างให้เบิ่งซื่อจ้ะ แล้วก็ โรยไป แล้วก็รดน้ำ อาจจะรดน้ำด้วยฮอร์โมนนมสด ก็ได้จ้ะ 3 มื้อ 7 มื้อแล้วแต่ หรือน้ำเปล่าตามก็ได้ บ่จำเป็นต้อง มีฮอร์โมนนมสดก็ได้เนาะ นี่ก็สิ พรวนดิน เขาปุ๋ยกระดูกปลานี่เขาจะละเอียดมากเลยค่ะ เดี๋ยวอีกอาทิตย์2อาทิตย์เราก็ได้เก็บผลผลิตแล้วจ้ะ เดี๋ยวเขาก็ลงหัวแล้ว ดูจากสภาพบางต้นของแรดิชเนี่ย จะเริ่มลงหัวละ เนี่ยมันต้นเนี่ย จะเริ่ม ลงหัวแล้ว นี่มีหัวแล้วด้วย นี่ ตรงนี้ ก็ พยายาม บำรุงให้เขาได้หัวใหญ่ๆให้เราแหน่ เพราะว่าเราปลูกในพื้นที่แคบเนาะ บ่ใช่ในแปลงใหญ่ๆ เหมือนทุกครั้งที่นัทเคยเฮ็ด ก็เพราะฉะนั้นต้องดูแลแบบใกล้ชิดมากค่ะ ที่สำคัญอย่าให้ดินแข็งนะ ถ้าดินแข็งเขาจะลงหัวยาก ต้องเอาแบบนิ่มๆ เราพรวนดินบ่อยๆ ใส่ปุ๋ยคอกบ่อยๆ แล้วก็รดน้ำตาม แค่นี้ค่ะ วิธีดูแลรักษา แรดิชในถาดเพาะง่ายๆจ้ะ หลังจากพรวนดินให้ปุ๋ยเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้แรดิชเริ่มจะลงหัวแล้ว เริ่มลงหัวแล้วค่ะ บางต้นก็ยังบ่ทันได้ลงหัวน่ะ เคลียร์ๆเบิ่งเนาะ ส่วนอันนี้เริ่มหัวมาแล้วค่ะ ที่อันนี้ก็ถือว่าโอเค เนาะเราปลูกในถาดเพาะ เวลาปลูกในแปลงก็ เหมือนกันล่ะค่ะ แต่ว่า อยู่ที่เราจะ บำรุงดูแลยังไง เพราะว่าในถาดเพาะมันจะต้องใช้ ความดูแลความสนใจมากกว่าปลูกในแปลงเนาะ นี่ก็ลงหัวแล้ว นี่ลงหัวแล้วค่ะ ได้หลายต้นเลยค่ะ ปลูกในถาดเพาะง่ายๆ ต้นนี้อาจจะลงช้าแต่ว่าสิบ่ทันหมู่ พวกนี้ใบเหลืองเดี๋ยวเราก็เปลี่ยน เป็นใบสีเขียวต้นใหญ่ค่ะ นี่ก็หัวใหญ่เลย นี่นะนัทจะถอนให้เบิ่ง นี่ หัวเริ่มมีแล้วหัวใหญ่ หัวใหญ่มาก นี่ ปลูกแค่ในถาดเพาะได้นี่จ้ะ ยอดเลยอ่ะ สีก็ดี นี่ระดับนี้กำลังอ่อนดีบ่แก่เนาะ หมายถึงว่าเราเก็บกินได้ทุกวันเลยค่ะ เวลาเราปลูกไว้ในบ้านบ่ต้องไป ตลาดเนาะ ปลูกไว้กินเอง แถมประหยัดแถมสะดวกด้วยปลูกแค่ในถาดเพาะหลุมแค่เนี้ยเองอะ เราก็สามารถได้กิน แรดิช ได้ แล้ว โอ้มีลูกนี้ใหญ่สุดเลยค่ะ ลูกนี้กลมมากเลย แล้วแต่ ขนาดแล้วแต่ไซส์ สุดยอดเลยค่ะ ลูกนี้งามกว่าหมู่ อ๋อปลูกจากถาดเพาะได้ผลผลิตดีมากเลยค่ะ